ส่วนการลงพื้นที่ที่หนองคายจริงๆเนี่ยแต่วันก่อนมทหนึ่งนะรองนายกนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยลงพื้นที่ไปนะนี่คือภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ที่หนองคายนะครับ รัฐมนตรีมหาดไทยนะก็ลงไปส่งข้าวส่งน้ำ นะส่งกำลังใจ
ไม่ต้อง
รวมไปถึงไปกำชับนะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ฮะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่หนองคายนะครับ
อืม
นี่เป็นบรรยากาศที่หนองคาย นะ
ไหนแล้วคุณยายอยู่ไหน เอาขึ้นไปข้างบน อ๋อที่บ้านเพิ่งเพิ่งปลูกใหม่เหรอ โอเคนะครับสู้ๆนะคุณตาได้ น้ำมีป่ะ น้ำด้วย ฮะ เอาน้ำเพิ่มไปก่อน คุณทหารขอบคุณมากนะครับ โอ้เยี่ยมมากเลย ไป
แต่เอาออกไปอยู่ทุ่งนาสามแล้วค่ะ
อ้าว เป็นกำลังใจนะแม่นะ
ค่ะ
ได้ป่ะ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนู
ได้ไหม
เก็บเอง
กินกินไปเดี๋ยวมาอีกไม่ต้องไม่ต้องไปประหยัดนะกินไป ไม่ต้องไปเก็บเก็บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเรื่อยๆนะขอบคุณมากนะครับที่อดทนนะครับขอบคุณมาก นี่นี่ร้านขายของชำเลย
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ร้านขายของชำแต่ประตูเวลาเปิดแล้วพวกของมันจะไหลออกไป
ไอ้พวกเครื่องไฟฟ้าขึ้นมาหมดแล้ว โอเค ขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยบทหนึ่งนะอันนี้ไปตั้งแต่วันก่อนลงพื้นที่หนองคายอะขี่เจ็ตสกีด้วย
โอ้โฮ แบบนี้เลยเหรอ
แต่เจ็ตสกีนี่ไม่ขับเองนะเครื่องบินนี่ขับเองได้
<chuckles> ขี่ๆ อา ใช่ค่ะ <chuckles>
นะเนี่ย เพื่อจะไปตามตรอกซอกซอยต่างๆเข้าถึงได้ง่ายไง
ค่ะ
นะ แล้วเนี่ยตอนที่พี่น้องประชาชนมารับนะถุงยังชีพอะ
อืม
ประชาชนทำของหล่นก็เลยเก็บให้
อ้อ
แล้วก็มีการกราบขออภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะ นะ เพราะประชาชนตอนนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะ
วันนี้ ผมต้อง เรียกว่าต้องมาพบกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อ ให้กำลังใจนะครับพวกเรามาจากกรุงเทพวันนี้แล้วก็ได้รับทราบว่ามี สถานการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่ง ในส่วนของ ของตัวผมเองต้องขอกราบขออภัยกราบขอโทษจริงๆที่ทำให้ พ่อแม่พี่น้องต้อง มีความ ลำบาก นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทาง รัฐบาล ก็จะพยายามดูแลแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของแม่พ่อแม่พี่น้องให้มากที่สุดเท่าที่จะ
บรรยากาศอันนี้มา
อ๋อ นี่ชิลมาก
แวะที่ครัวฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย
อา
ก็เลยได้กินข้าวกับเจ้าหน้าที่เขาไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
กินอย่างเงี้ยมทหนึ่ง
ก็ดูชิล ๆ นะ เออ <chuckles>
มทหนึ่ง
อยู่กับชาวบ้าน
นะ
อย่างงี้เลย
และนี่ที่ขับฮอที่ขับเครื่องบินนะดูภาพรวมก่อน
อา อ๋อ อันนี้คุณอนุทินขับนะ
ใช่ฮะ
โอ้ สุดยอด
นะ ขับเครื่องบินส่งหัวใจด้วยแล้วก็มาตรวจน้ำท่วมด้วย
ค่ะ